สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดียามแลงนะพี่น้อง ตรงนี้โต๊ะผมพังหมดแล้วครับพี่น้อง โต๊ะหม่องผมเฮ็ดอาหารกินอยู่ป่าไผ่ พังหมดแล้วครับ ปลวกเจาะ ล้มหงายท้องแปงงางเลย <laughs> จะได้เฮ็ดใหม่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้หน้าฝนทันได้หมดครับ หมดฝนจั่งจะเฮ็ดใหม่ เบิ่งในหน่อไม้ขึ้นเต็มอยู่นี่ สบลบ มีแต่หน่อไม้พี่น้อง ส่วนนี้ก็พัง เนี่ยผมเฮ็ดไม้ไว้ว่าจะเฮ็ดอันบ่วงดักหนูพี่น้อง หาได้กลับบ้านไปดักหนูอยู่บ้าน ได้ยินข่าวว่าหนูดับหมดแล้ว ผมก็เลยบ่เฮ็ดเลยครับ ปล่อยถิ่มเลยเนี่ย ไม้ไผ่มาจากสารคามนี่ ไม้ดี แก่ๆ ดีๆ เลยครับเนี่ย ได้ยินข่าวว่าดับ หนูดับ ก็เลยบ่เฮ็ดครับ กับนู้นครับพี่น้อง อันนี้มานำเสนออุปกรณ์หากินผมนะพี่น้องเด้อ นี่แนวดักปลาครับ เพื่อดักกุ้ง ดักกุ้งฝอยครับ บ่ได้ดักหรอกครับ แล้วก็มีแหครับ แหผมหลายผืนครับพี่น้อง แหผมหลายผืนอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกครับ เฮ็ดหยัง ฮะ นางเสือร้าย นะครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง เดี๋ยวสต็อปไปนะครับ เพราะย่างบ่ได้ เดี๋ยวมันบ่ได้กันสั่นครับ หกครับ อันนี้บ่อน้อยๆ ก็ปล่อยปลาดุกไว้พี่น้อง ลงปล่อยปลาดุกไว้ 100 ตัวครับ ปีกายผมปล่อยไว้ 200 ตัว น่ากินหมดเลยครับ บ่ยัง นี่ครับแหผม อยู่นี่สอง สี่ ห้า อยู่นี่ห้าปากครับ พอดีมันเปียกครับพี่น้อง อันนี้ก็ตะข่ายสามชั้น เอามาตากครับ มันเปียก ฝนตก 2 ปีแล้วผมบ่ได้ฮื้อเบิ่งครับ แหผมสานเองนะครับพี่น้องเนี่ย แหสานเองครับ ผมมีแหถี่แหห่างปะปนกันไปครับ แต่ว่าเสียดายผมเฮ็ดเพลา เฮ็ดเพลาตื้นโพดนะ อันนี้ผมก็ย้อมแล้วครับ ย้อมตะโกอย่างดีครับ แต่ว่ามื้อนี้ทันได้ย้อม มื้อนี้เฮ็ดใหม่ บ่ทันได้ย้อม แต่ว่าผมเซาเฮ็ดแล้วครับ มือใหม่ครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง ว่างๆ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ผืนหนึ่งผมใส่ประมาณ 4 ถึง 5 เดือนก็จั่งแล้วครับ มือใหม่ครับ บ่คล่องครับ มี 7 ศอก 5 ศอก 9 ศอกครับ อันนั้นแหตึกกุ้งผมดอกครับ เอาไว้ตึกกุ้ง แต่ว่าไปตึกปลาขาดไปหมดแล้ว มันเส้นน้อยครับ เบอร์ 3 นี่ที่เด็ดครับเนี่ยขายสามชั้นติดตีขนาดแต่ว่าปลดยาก แต่ว่ามื้อนี้นี่ครับนำเสนอตัวนี้ครับแหใหญ่ผมครับ แห6 เซนครับ ยาวประมาณ9 ศอกครับ ใส่ลูกเบอร์0เลยครับ ผมใช้เชือกเบอร์9ครับได้ล้าง9ครับเบอร์9มันจังเส้นใหญ่ดี ปูนผม เอาไว้ในถังผมครับ ถังใบนั่นแหละครับ มันเปียก2 ปีแล้วผมไม่ได้หือเบิ้ง นั่นก็มีแต่ด่างครับด่างเพียบเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็จะให้ลูกสาวมาถือกล้องให้ครับก็มาซอยปลดปลาครับพี่น้อง ปลดปลาพุ่นนะจักสิได้บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมตึกมุมนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ผมจะใส่แหเอ็นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า แหมื้อนั้นผมบ่ทันได้ย้อมเนาะครับขณะมาลงน้ำยามมันขึ้นสนิมครับ มันต้องย้อมก่อนครับแห จังจะดีครับ เราเอาแหเอ็นมาใส่ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะโยนปุ่มก่อนครับ เนี่ยโยนปุ่มเอาหินโยนจะก่อนหนึ่งก่อน พอหลอดปลาหานเด็ดประคอเนาะ ไปครับลุยครับ
ปลาออก ไหนบ่พอ
เป็นปลาตัวเดียว
เอ๊ะ ปลานิล
บ่ถือก
บ่ถูกจ้า
ถือกบ่จักโตหนึ่งสามโต
มา สี่โต
มีหลายตัวอยู่ นี่ไงแต่จักตัวบาทนี่ แต่ปลาสามตัว
สี่สี่โต
สี่ตัวติลูก
ตัวใหญ่ก็ <laughs> อยู่ดีหนึ่ง
ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ฮูเล่ฮูเล่ฮ่าฮ่า
<laughs>
เอาหนึ่งสอง
ไป
แหนักปวด ไม่ใช่ลูกตึกน้ำแหนักปวดบ่ไหว
<laughs>
มาสบาย
ถึงว่าตึงหรือยัง
ตึก ว่าจะบ่ตึก
เบียดนี่นะ
ตึกตัวเดียว ตึกปลาเดียวสองตัว อุ้ย สองตัวอยู่
โอ้ยมันหล่นแล้วมันหล่นแล้วมันหล่นไปแล้วไปแล้ว
หุ่น
ว้าว
ไปเดียว ถึกสองตัวได้ตัวเดียวตัวหนึ่งรุดไป
เสือ ลงไปจับเลยอยู่
นี่ให้ พี่น้องเพิ่งนั่นหลายตัวเด้นี่ บาทละสองตัวสามตัว
คนนี้ตัวใหญ่เนาะก็งามเนาะ
น้ำแห้งเลย ทอดทิ้งไว้
จัง
อุ้ยถืออุ้ยไปละ เดี๋ยวกล่องมาแล้วกลับกล่อง ยึดเลย ยึดแล้วกลับกล่องมาทางฝาแล้ว
ไปเบิ่งพรจ้ะสิได้ปลาบ่
สวัสดีค่ะ
มือสั่น
ตึกปลากันได้ค่ะเด้อ
ไหนบ่พ่อ
ยังว่านี่เดี๋ยว
ก็จะมาตึกปลา
ลุ่นลุ่น
ถือไม่ระบาด ถือไม่ถือไม่ แหเถือกไม่ออกเบิดเลยเมื่อกี้
โอ้โห
หลายตัวอยู่ ดิ้นเต็มแหเลยเมื่อกี้ ถือไม่ ไปไปพุ่น ขาดหมดเลย
นี่จ้ามื้อนี้ ประมาณนี้
ถือปลาละสองตัวสามตัวครับ บ่หมานครับมื้อนี้ บ่หมานปานใด
พอได้กินอยู่ดอก ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ครับพี่น้องพอดี เอาแหมาตากก็เลย นึกอยากร้องแหแต่ว่าบ่กล้าอยากมันคือสนิมครับก็เลยเอาไปแหเก่ามาตึกก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ ส่วนมื้อนี้เดี๋ยวผมจะยอมก่อนพี่น้องยังจะใส่มันครับ เพราะท่านได้ยอมบ่กล้าใส่เดี๋ยวขึ้นสนิมครับ มันทักยากก็จะเลี้ยวเครื่องปียังเลี้ยวผืนหนึง โอเคนะครับผมสำหรับที่นี่ขอฝากด้วยครับฝากช่องครัวนายน้อยอาหารบ้านหาอยู่หากินแบบบ้านตกปลาน้ำครับเฮ็ดกับข้าวน้ำครับฝากให้นะครับผมพบกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ